ฮัลโหล โว้หน้าคม
เฮ้ยหน้าคมผมมาละ
หน้าคม หน้าคมผมแบน
เฮ้ย
ผมตรง
เขาถามบอกว่า วันนี้ถ่ายรายการอะไรกันคะ
วันนี้ไปดินหยางกับวอลคราฟ พร้อมกัน สไตล์หั่นครึ่ง
เฮ้ย
ผมก็ไม่รู้แหละเขาว่ามาอย่างเงี้ย
เออก็คือต้องรอติดตามเนาะ
รอติดตาม
เขาบอกความในใจเกี่ยวกับคนรักก็คือรอติดตามอีกปะ
ไม่มี
ไอ้ก็พี่เดี๋ยวก็ต้องเขียนไหมใช่หรอ
ยังมี อ่ะ ไม่รู้
ความรู้สึก
ไม่รู้ไง ก็รอรอติดตามไหม ก็ดูดูย้อนกลับไปก่อน
เออ
อืม
โอเค เขาจะไปกันละ <laughs> พี่นี่บอกว่าหล่อจังอ่ะ
ครับ เฮ้ย
หน้าคมปะ
น่าคมนะ
สาวสาวบางละ
สาววังวนกล้วยจริงๆอะนะฮะ
วันนี้จะมีความรู้สึกเกี่ยวกับคนรักไหม
ยังไง แต่ตอนนี้หัวกู หัวฟูกันไปเปล่า
ก็เป็นอันนี้ไงเป็น feel แบบน้องหมูยอง
นะฮะ
วันนี้ไปทำอะไรเมื่อกี้พี่ยินบอกไปแล้ว มีกิจกรรมอะไรอ่ะ
ไป ไปเที่ยวกับถ่ายทำงานด้วย
อุ้ย
ใช่ฮะ
ก็รอติดตามเนาะ
ครับรอติดตาม
ในวอลคราฟก็ยินอย่าง
รอติดตาม